สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็น แนวทาง ลาวพัฒนาพี่น้องนะครับลาวพัฒนา เมื่อที่ผ่านมาพี่น้องก็คงสิทราบกันดีแล้วเนาะ แนวทางกะ หลุดแล้วพี่น้องนะครับทั้งพ่อใจดีทั้งเจ๊อ้อย นะครับหลุดก็คือหลุดบ่หลุดก็คือบ่หลุดพี่น้องเขาคือเขาหลุดคือหลุด ความจริงคือความจริงพี่น้องอย่ามาตั๋วมาต้มว่าเขาจังสั้นเขาจังซี่ มันบ่ถึง วิชาการของอาจารย์เพิ่นสั่งสอนมานะครับ เขาก็คือเขาหลุดก็คือหลุดพี่น้องบ่ต้องเอามาแอบอ้างนะครับผมบ่ได้แอบอ้างเด้อพี่น้องเด้อพอใจดีบ่ได้ไปแอบอ้างหยังเขาคือเขาหลุดคือหลุดนะครับบ่ได้ว่าทึกทึกทึก เขาเข้าเข้าบ่ได้ว่านะครับเป็นสิ่ง ที่ดีนะครับ แต่พอใจดีที่เฮาเว้าความจริงนะครับ หลุดก็คือหลุดเข่าก็คือเข่านะครับ บ่ได้ อ่าเสแสร้งแกล้งทำ สูตร ตามสูตรพี่น้องพ่อใจดี อ่าบ่เก่งทาง โซเชียลเนาะบ่เก่งทางอันนี้ปานใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับผิดถูกแน่ผิดแน่ถูกแน่นะครับแต่แนวทางกะสิบ่ยอมแพ้คือกัน นะครับดีบ้างเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นธรรมดา นะครับแต่ว่าเรื่องโทรศัพท์ก็บ่ค่อย เก่งก็ค่อยๆทำพี่น้องนะครับเนาะ แต่เรื่องแนวทางสูตรตำรา กะพ่อไปพ่อมาพ่อให้พี่ให้น้องได้คิดฮอดอยู่ดอกนะครับ ก็บ่ได้ว่าเก่ง นะครับสูตรมาค่อยว่าเข้าสูตรบ่มาก็คือบ่เข้า พี่น้องนะครับ พี่น้องครับวันที่เก้าวันพุธที่เก้าได้อพี่น้องเดี๋ยวใส่วันที่ก่อน เดี๋ยวสิพาไปตามแนวทางของเจ๊อ้อยเพิ่นขอแก้ตัว นะครับ วันที่เก้า เพราะว่าแนวทางของเจ๊อ้อยหลุดเลยพี่น้องหลุดใจหายเลยล่ะ วันที่เก้านะครับเพิ่นว่า โอ้เฮ็ดสองสามรอบพี่น้องสูตรเล่าเหมือนวันที่เก้านี่ เฮ็ดสองสามรอบพี่น้องก็ยังได้มาตัวเก่าเลยอัดเข้ามาเลยพี่น้องบัดนี้ นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นโอ้ยหายเลยพี่น้องหายต่อมเลย นะครับหายแบบบ่รู้สิหายแบบใดอ่ะ นะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยเด้อ นะครับ ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวิ่งลูด วิ่งลูดพี่น้องนะครับ วิ่งลูด แปดพี่น้อง นะครับวิ่งลูดแปดนะครับ งวดที่ผ่านมาเจ็บแสบเหลือเกินพี่น้องนะครับเจ็บแสบเจ็บปวดเหลือเกินว่าสั่น มางวดนี้ ลองสู่ใหม่ ไปกันต่อ พ้อกันใหม่มื้อแลง สองทุ่มครึ่งของวันที่เก้าพี่น้อง ไผสิไปไผสิอยู่ นะครับ ไผสิไปไผสิอยู่ นะครับ เดี๋ยวมาพิจารณากัน นะครับ ชุดสามตัว ชุดสองตัว นะครับชุดกัน ไผเป็นไผล่ะพี่น้อง วันที่เก้า ตอนแรกสองทุ่มครึ่ง ไผเป็นไผพี่น้องนะครับสำหรับแนวทาง แต่ละสำนักมีสองสำนักดอกพี่น้องเรียกหน่อยคู่หน่อยหางพี่น้องนะครับเรียกหน่อยคู่หน่อยหางพี่น้องบอกได้เลยนะครับ เอาพี่น้อง มาดูชุดสามตัวเพิ่นจัดชุดยังไงพี่น้องนะครับเนาะชุดสามตัว นะครับ หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ดพี่น้อง นะครับ ชุดกัน แปด สี่ แปด ห้าพี่น้อง นี่คือชุดกันพี่น้องชุดกันเด้อ นี่แหละพี่น้องคือชุดกันชุดจริงนะครับ พิจารณาเอา อยู่กับพี่กับน้อง ตัดสินใจ นะครับ แต่ว่าของเราคันเราแก้ ขึ้นให้นี่ส่วนมากสิประสบความสำเร็จได้พี่น้องสำหรับแนวทางของเรา พี่น้อง วันที่เก้ากรกฎาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเจ๊อ้อยวิ่งลูดแปดเม็ดเดียวพี่น้องชุดสามตัวหนึ่งแปดเจ็ดพี่น้อง ชุดสองตัวแปดเจ็ดได้พี่น้องเด้อชุดกันแปดสี่และแปดห้าพี่น้อง พี่น้องครับแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊อ้อยได้พี่น้องได้องวดนี้แล้วบอกว่ามีที่เด็ดแน่นอน พี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ